ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งวัสดุการพิมพ์ให้กับเครื่อง Bambu พี ทู เอส Combo กันนะครับ โดยเจ้าเครื่อง พี ทู เอส Combo นะครับสามารถติดตั้งวัสดุการพิมพ์ได้แบบ สี่บวกหนึ่ง นะครับ โดย สี่ ที่ผมว่านี่ก็คือมี สี่ วัสดุการพิมพ์ติดตั้งอยู่ที่เครื่อง เอ เอ็ม เอส สอง Pro ที่อยู่ข้างบนเครื่องนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งที่จะสามารถเอาไว้ด้านข้างเครื่องได้ เพื่อที่เราจะสามารถสลับรูปแบบการพิมพ์ได้นั่นเองนะครับ และถ้าหากว่าชมแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันด้วยนะครับ ระหว่างคอยเครื่อง calibrate นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเส้นหรือว่าที่เรามักเรียกกันว่า filament นะครับสำหรับที่เราจะใช้กับตัวเครื่องนี้ถ้าเป็นตัวของ Bambu แท้ๆเลยมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ดูดูจากตัวกล่องนะ นะครับ กล่องจะมีสัญลักษณ์ Bambu แล้วก็บอกว่ามีการตรวจสอบนะเมื่อไหร่ยังไงอ่ะสแตมป์ คิว ซี Pass เนาะสแตมป์ตัว คิว ซี Pass เสร็จแล้วก็มาดูตรงด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นป้ายบอกสถานะว่า อ๋อ นี่เป็นเส้นชนิดอะไร อันนี้เขียนอยู่ครับ พี แอล เอ Basic นะ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นวิธีการใช้งานนะครับ ว่าน้ำหนัก หนึ่งกิโลใช้ปริ้นกับอุณหภูมิเท่าไหร่ยังไงได้บ้างนะครับ อย่างตัวนี้ครับ พอแกะมาจากกล่องเสร็จปั๊บเขาก็จะมีเขียนเนี่ยครับ เป็น พี แอล เอ Basic นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวที่คล้ายๆกับไม้บรรทัด อันนี้ก็จะบอกว่าถ้าเส้นมาถึงไม้บรรทัดที่เท่าไหร่ประมาณนี้ ก็คือน้ำหนักของเส้นนะครับ ได้ลดลงไปแล้วจนเหลือประมาณไหน เพราะว่าการซื้อเส้นนะครับ หน่วยนับของเขามันจะไม่นับเป็นทางยาวนะครับ เขาจะนับหน่วยเป็นกิโลกรัม ดังนั้นเนี่ยในหนึ่งห่อนะครับ ก็คือการขายโดยมาตรฐานก็จะอยู่ที่ หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็มาแกะ ซีลนะครับ ที่เขาได้ทำการซีลเอาไว้เพื่อเป็นสูญญากาศป้องกันความชื้นนะครับ พวกนี้ ถ้าหากว่ามันมีความชื้นที่อยู่ในเส้นสูง เวลาที่เราทำการปริ้นนะครับ มันก็อาจจะมี error ขึ้นมาได้ เช่น เส้นมีความเหนียว หรือว่าอาจจะปริ้นไม่ติดอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาปริ้นมันจะออกมาเป็นใยๆคล้ายๆใยแมงมุมได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงควรมีเจ้าอุปกรณ์ที่เรียกว่าตัว เอ เอ็ม เอส เพิ่มขึ้นมานั่นเอง เพราะตัวนี้จะเป็นตัวอบเส้นแล้วก็ฟีดเส้นให้ในตัวทำให้เส้นที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมีสถานะที่พร้อมใช้อยู่ตลอดนั่นเองนะครับ ผมจะขออนุญาตใส่ให้ดูก่อนนะครับ ถอดมาจากตัวซีลพลาสติกแล้วนะครับ จะสังเกตว่าการเรียงของเส้นนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามมาก สังเกตสีดำตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเทปนะครับที่แปะเอาไว้เพื่อให้เราได้เห็นว่าจุดปลายของตัวเส้นเนี่ยมันอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะครับ ก็คือเขา ใช้เทปแปะไว้นั่นเอง แล้วก็แกะแล้วดึงมาได้นะครับ เราจะได้ดึงออกมาถูก ดึงออกมาละฮึช โอเคนี่ครับเป็นที่เรียบร้อย อันนี้คือเราจะได้ปลายเส้นมา เอา หลังจากที่เราเจอปลายแล้วนะ ถ้าเราดึงตัวเทปไม่ออกนะครับ เราก็ใช้คีม ตัดไปเลยก็ได้ครับ หรือกรรไกรก็ได้ ตัดให้มันเรียบเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราจะได้ปลายมา เราก็เอาไปใส่เครื่องได้นั่นเอง วิธีการนะครับก็คือ เอาด้านที่เป็นเส้นนะครับ หันแล้วก็ลงมาด้านหน้าอย่างนี้ ในส่วนของวิธีการใส่เส้นนะครับ ก็คือตรงด้านบนก็มีรูสีดำอยู่เล็กๆอยู่ข้างในนะครับ เราจะต้องดันเส้นนะครับ ลงไปตามรูเนี่ยครับ แล้ว ทำให้ตัวเฟืองนะครับเห็นไหมครับ มันทำงานโดยการฟีดเส้น ทีนี้เราก็เรียบร้อยครับ ทำอย่างนี้นะครับ ถ้าใครซื้อตัวเส้นมา สี่ อันก็สามารถใส่ได้เลยทีละอันทีละอันนะครับ จนครบ สี่ ก็จะเป็นการดูดเส้นเข้าไปติดตั้งในเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากเราใส่ครบแล้วก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะปิดฝาเพื่อทำการเก็บ ให้มันอยู่ในสภาพเรียบร้อยได้นะครับ ก็อย่าลืมไปล็อกให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับ อ่าอย่างนี้นี่คือจบขั้นตอนการติดตั้งแล้วครับ ส่วนถ้าหากว่าใครที่ต้องการที่จะเปลี่ยนตัวเส้นนะครับ ที่เราติดตั้งอยู่ให้กลายเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีสีนี้ เราก็มีวิธีการง่ายๆเลยครับ ก็คือตัวฟีดที่เราใส่เมื่อกี้ใช่ไหมครับ เวลามาดึงนะ เราก็ดึงขึ้นเลยครับ แค่นี้เลย แล้วก็หมุนออกให้เรียบร้อยนะครับ เก็บ อ่า แล้วก็ดึงออก แล้วก็เปลี่ยนเอาเส้นใหม่มาใส่แทน แค่นี้เลยครับ เสร็จง่ายๆ อ่า ทีนี้ วางให้กลับที่เดิมก่อนนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างของตัวเส้น third party นะครับ ก็คือไม่ใช่ผู้ผลิตเดียวกับตัวเครื่องนั่นเอง ตัวม้วนเป็นวัสดุที่เป็นกระดาษนะครับ แต่ก็มีตัวบอกเหมือนกันนะครับ ว่าเส้นเหลือปริมาณเท่าไหร่แล้วนะ แล้วก็มีสแกน คิว อาร์ Code ไปดูในส่วนของข้อมูลผลิตภัณฑ์ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นของตัวที่เป็นของ third party นะครับ หรือผู้ผลิตเจ้าอื่นนะ เราสามารถที่จะใส่เอาไว้ด้านนอกเครื่อง เอ เอ็ม เอส ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวติดตั้งตัวเส้นฟิลาเมนต์ที่อยู่ด้านนอกเครื่องตรงนี้นั่นเอง ตัวนี้ก็ calibrate เสร็จแล้วก็กด start ได้เลยนะ หลังจากที่เราได้ใส่อุปกรณ์อะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มปริ้นงานสิ่งสำคัญเลยนะครับ เราควรจะต้องมาตั้งค่าในส่วนของวัสดุการพิมพ์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เข้ามาที่หัวข้อของวัสดุการพิมพ์นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีอุปกรณ์ เอ เอ็ม เอส แล้วก็ตัวเส้นที่ผมไปวางไว้ข้างๆนะครับ ให้เลือกใช้งาน ทีนี้เนี่ยเราสามารถแตะที่ตรงนี้นะครับ เพื่อทำการตั้งค่าได้ว่า edit filament ที่เราใส่นะครับจะเป็นอะไร อันนี้ vendor หมายความว่าเป็น third party ของเขานะครับ แต่เนี้ยผมใช้เส้นของ Bambu เองแล้วก็ขึ้นแตะที่ Bambu Lab ไปเลย จากนั้นนะครับก็จะเลือกหัวข้อชนิดเส้น ซึ่งอันเนี้ยผมก็จะใส่เป็น พี แอล เอ Basic เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค จากนั้นก็มาเลือกสีให้ตรงนะครับ ซึ่งอันนี้ด้านซ้ายสุดผมใช้เป็นสีดำ เมื่อเราใส่ข้อมูลเสร็จนะครับ เราก็ confirm ตอนนี้เส้นก็จะถูกโหลดข้อมูลใส่เข้าไป ผมก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ ควรจะทำให้ครบทุกรายการนะครับ ก็จะ ติดตั้งตัวเส้นเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นนะครับก็มาที่ในส่วนของ Home เพื่อทำการทดสอบการปริ้นเครื่องของเราหลังจากที่เราใส่ข้อมูลทุกอย่างครบแล้วนะครับ ก็ใช้ ตัวปริ้นไฟล์ที่มากับเครื่องได้เลยนะครับ มันก็จะมีหลายรูปแบบ ทีนี้ผมก็จะ test ในส่วนของเครื่องมือในการทำงาน ที่เขาจะใส่กับอุปกรณ์ที่ Bambu แถมให้ในกล่องนั่นเองนะก็คือตัวอุปกรณ์แซะชิ้นงานนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ตั้งค่าได้ แล้วก็มาเลือกวัสดุที่ใช้ปริ้นนะครับ อันนี้คือมีแค่หนึ่งสี ผมอยากลองสีเขียว ผมเลือกสีเขียวเลย แล้วก็เริ่มปริ้น โอเค ถ้าเครื่องเริ่มทำงานแบบปกติก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงช่วงท้ายนี้นะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ